สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้จะพาเพื่อนๆมาชมหินอุกกาบาตหรือ meteorite นั่นเองนะครับ METEORITE ในกลุ่ม Meteorite Classification จะเป็นกลุ่มที่มีนักสะสมอุกกาบาตจากทั่วโลกมารวมกันอยู่ในกลุ่มนี้นะครับ CLASSIFICATION อ่ะอุกกาบาตก้อนนี้นะครับ เพื่อนๆดูที่หัว มันจะมีเส้นวิ่งนะครับ อยู่ตรงหัวเนี่ยสามเส้น 1 2 3 เป็นเส้นวิ่งนะครับ แล้วก็จะมีตัวหินที่มันละลายแล้วก็ยุบลงไป แล้วก็มีเส้นวิ่ง แล้วก็ตัวหินที่มันละลายยุบเว้าลงไปนะครับ เนี่ยเราสังเกตเห็นได้ชัดเลยเห็นไหมครับ ทีนี้ผมจะให้ดูอีกภาพหนึ่งแคปภาพขยายนะครับอยากดูนานกดหยุดดูภาพเองนานเท่าไหร่ก็ได้ YouTube จะได้ไม่ยาวเกิน เพื่อนๆเห็นไหม ตรงหัวมันเนี่ยครับ มันจะละลายเป็นลายเส้นลายเส้นลายเส้นวิ่งวิ่งวิ่ง แล้วเวลาลมมันตีแรงมากๆนะครับ เส้นที่เราเห็นเนี่ยมันคือเส้น sonic boom ความเร็วเหนือเสียง หมายถึงว่าเวลามันพุ่งมาเร็วๆ มันจะระเบิดเปรี้ยนะครับ ระเบิดแบบนี้ปั๊บมันจะระเบิดรอบหินนะครับ แล้วทำให้หินที่กำลังร้อนสูงแล้วก็ผิวละลายเนี่ยเป็นเส้นแตกออกแบบนี้ นี่คือเส้น sonic boom นั่นเองนะครับ โอเคครับ เพราะฉะนั้นถ้าเพื่อนๆลองเอาไม้กวาดไปตีลงบนทราย ทรายมันจะกระเด็นออกซ้ายขวา หรือเพื่อนๆเอาหนังยางนะครับ ดึงยืดแล้วก็ปล่อยลงมาดีดกับก้อนน้ำมันกลมๆก้อนดินน้ำมันก็จะเป็นรอย เส้น sonic boom เวลาระเบิดมันจะระเบิดรอบหินแบบนั้นเลยครับ อันนี้ระเบิด 2 ครั้ง ตุ้มตุ้มนะครับสองรอบความเร็ว1,000กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ เป็นความเร็วเหนือเสียง sonic boom นั่นเอง และหินโดนความร้อนสูงกว่า1,000องศา รอบๆหินเลยละลายนะครับ แล้วพอมาโดน sonic boom ระเบิดแตกออก 1 2 เนื้อมันก็เลยหายไปเลยนะครับ นี่แหละครับวิธีการดูเส้น sonic boom ง่ายๆนะครับ โอเค ขอบคุณครับ สวัสดีครับผม